สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเรากลับมาพูดกันถึงเหตุการณ์ Injustice Year 4 ใน part ที่ 9 กันแล้ว ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวนั้นมันมากันอย่าง non-stop มากๆเลย ซึ่งในตอนนี้เองนะครับ สงครามยกแรกนั้นได้ยุติลงแล้ว และฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปนั้นก็คือฝ่ายของซูเปอร์แมนนั่นเอง แต่ดูเหมือนว่าซูเปอร์แมนนั้นจะไม่ยอมแพ้นะครับผมซูเปอร์แมนนั้นได้ไปหากำลังเสริมมา และกำลังเสริมของเขานั้นก็เป็นเทพเช่นกันนะครับ แต่ทว่าเทพปริศนาองค์นั้นนั้นจะเป็นใครกันแน่ท่านผู้ชมคงต้องรอติดตามชมกัน ในตอนนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันนะครับ เราจะขอเตือนท่านผู้ชมกันก่อนเลย หากท่านผู้ชมนั้นยังไม่ได้ดูตอนที่แล้ว หรือว่ายังไม่ได้ดูภาคแรกเนี่ย เราอยากจะขอให้ท่านผู้ชมนั้นกดกลับไปดูก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นท่านผู้ชมจะดูกันไม่รู้เรื่องนั่นเอง ให้เวลากดกลับไปดู 3 2 1 ในตอนนี้นะครับ เราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นได้รู้เรื่องราวกันมาหมดแล้ว เรามารับชมเหตุการณ์ Injustice Year 4 ใน part ที่ 9 กันเลยครับ ในตอนนี้เหตุการณ์ของเรานั้นเปิดขึ้นมาในนรกครับผม นี่คือแม่น้ำแห่งเพลิง แม่น้ำที่จะนำพาเหล่าดวงวิญญาณนั้นไปสู่ทาทารัสขุมนรกแห่งความตาย ดูเหมือนว่าหลังจากการต่อสู้ครั้งล่าสุดนี้เองนะครับซุสนั้นได้ลงมือสังหารบิลลี่แบสซันฮาร์ลีควิน แล้วก็ฮิปโปไลท่าไป ในตอนนี้เหล่าดวงวิญญาณหลงทางทั้ง 3 นั้นกำลังถูกนำพาไปสู่นรกแล้ว แต่ว่าฮาร์ลีควินนะครับผมเธอก็งงนะครับว่าทำไมฮิปโปไลท่าแม่ของวันเดอร์วูแมนเนี่ยถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ในการต่อสู้นะมีแค่เธอกับบิลลี่ที่ถูกซุสฆ่าไปนี่นะ และดูเหมือนว่าถ้านี่เป็นไปตามตำนานกรีกเนี่ยที่แห่งนี้คงจะเป็นแม่น้ำแห่งความตายแม่น้ำแห่งเพลิงนั่นเอง ไม่อยากรู้นะครับว่าฮาร์ลี่ก็มีความรู้เรื่องตำนานกรีกด้วยเออฮิปโปไลท่าแล้วไอ้คนที่พายเรืออยู่นั่นน่ะมันคือชารอนคนพายเรือใช่ไหมล่ะ เออใช่แล้วเธอรู้ได้ยังไงกันล่ะ ดูเหมือนว่าฮาร์ลีควินของเราคนนี้นะครับผมจะมีความรู้รอบตัวที่มากมายมหาศาลเลย แต่ทว่าในตอนที่กำลังคุยกันอยู่นี้เองนะครับ ในตอนนี้เรือนั้นก็กำลังจะจมลงไปแล้ว ในตอนนี้วิญญาณของทั้ง 3 คนนั้นกำลังจะถูกดูดดึงลงไปในขุมนรกแล้ว ในตอนนี้เหล่าวิญญาณนั้นได้ตะเกียกตะกายเข้ามาบนเรือของเธอ ชิบหายแล้วไงนี่มันต้องแย่มากๆแน่ๆเหตุการณ์นั้นได้ตัดไปที่ฝั่งของแบทแมนและเหล่าเทพ ในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีคลื่นยักษ์นั้นมาล้อมเกาะเทมิสคิล่าไว้แล้วคลื่นยักษ์นี้นั้นสูงกว่า100 เมตรนั่นเอง นี่ต้องเป็นฝีมือของเทพแน่ๆ และในตอนนั้นเองนะครับผมแบทแมนก็สงสัยนะครับว่าทำไมคลื่นนั้นมันอยู่กับที่ได้ นี่ฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยไดอาน่าทำไมคลื่นมันหยุดอยู่กับที่ ใช่แล้วคลื่นมันกำลังรออยู่ยังไงล่ะ มันคือคลื่นของโพไซดอน และในช่วงอึดใจต่อมานี้เอง มหาเทพแห่งท้องทะเลนั้นก็ได้โผล่ออกมานะครับผม ในตอนนี้โพไซดอนนั้นได้โผล่ออกมาแล้วไดอาน่าเธอจะปล่อยให้คลื่นนี้นะลงมาถล่มเทมิสคีราไม่ได้นะ ในเกาะนี้มีผู้คนมากเกินไป จะมีคนสูญเสียมากมายมหาศาล ซึ่งดูเหมือนว่าไดอาน่านั้นก็จะไม่ยอมนะครับผม ไดอาน่านั้นรีบบินขึ้นไปคุยกับโพไซดอนในทันที ท่านโพไซดอนผู้ยิ่งใหญ่เอ๋ยทำไมท่านถึงมาข่มขู่เทมิสคีราของเราล่ะ อย่ามาทดสอบความอดทนกับข้านะหลานเอ๋ย นี่เป็นเรื่องของข้ากับเหล่าเทพแห่งโอลิมปัสต่างหากล่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องของเจ้าไดอาน่า ซึ่งในตอนนั้นเองนะครับผมเหล่าเทพองค์อื่นที่ประทับอยู่ในเทมิสคีรานั้นก็ได้เดินทางมาหาโพไซดอน เจ้าบังอาจมากที่มาขัดขวางเจตจำนงของซุส ใช่ข้าบังอาจที่จะมาท้าทายซุสนี่แหละ ข้านี่แหละคือเทพแห่งท้องทะเล ฟังนะเฮอร์เมสซุสนะไม่ควรมายุ่งกับกิจของมนุษย์ นี่ไม่ใช่เรื่องของซุสเลยซุสเข้ามายุ่งกับการปกครองของมนุษย์ข้าคงจะต้องขอให้เจ้าน่ะล้มเลิกความตั้งใจของซุสซะ ไม่โพไซดอนแม้ว่าท่านจะครอบครองทะเลก็ตาม แม้ว่าท่านจะครอบครองมหาสมุทรอันแสนยิ่งใหญ่นี้ แต่นี่ไม่ใช่การตัดสินใจที่ท่านสามารถทำได้ข้าทำไม่ได้อย่างนั้นเหรอ งั้นข้าจะทำให้ดู และในตอนนี้เองนะครับก็มีลำแสงเลเซอร์นั้นยิงออกมาจากคลื่นยักษ์ ลำแสงนั้นพุ่งตรงไปที่อีลอสกับเฮอร์เมสในทันที และในตอนนี้เทพทั้งสององค์นั้นก็ได้ร่วงหล่นลงมา บ้านะลำแสงนั่น ลำแสงความร้อนนั่นไม่ใช่พลังของโพไซดอนนี่นา และดูเหมือนว่าในตอนนี้เองพันธมิตรของโพไซดอนนั้นก็จะได้โผล่มาแล้วซูเปอร์แมนนั้นได้เข้าร่วมกับฝั่งของโพไซดอนนะครับ บ้านะคลาร์กแกอยู่กับฝั่งของโพไซดอนอย่างนั้นเหรอในเวลาที่ทุกคนนั้นกำลังชุลมุนวุ่นวายนี้เองแบทแมนนั้นก็ได้เข้ามาและรีบติดต่อไปหาอควาแมนในทันที ในตอนนี้เราต้องการความช่วยเหลือของท่านแล้วอควาแมนเหล่าผู้คนนับพันนับหมื่นนั้นจะต้องตายลงถ้าท่านไม่มาช่วยข้ารู้ถึงหายนะได้นะแบทแมนแต่นี่ไม่ใช่การต่อสู้ของข้ามันคงเป็นการดีสักกว่าถ้าข้าอยู่ในท้องทะเลแห่งนี้ฉันเข้าใจนะอควาแมนนี่อาจจะไม่ใช่เรื่องของท่านนี่ไม่ใช่เรื่องของเจ้าเลยข้ารู้ดีแต่เจ้าลองคิดดูสิถ้าน้ำทะเลนั้นได้กลืนเกาะหนึ่งลงไปเนี่ยจะมีอะไรมากมายเกิดขึ้นเหล่าสิ่งมีชีวิตในทะเลนั้นต้องได้รับผลกระทบแน่นอนเหล่าสิ่งมีชีวิตที่เจ้าสาบานจะปกป้องยังไงล่ะอควาแมนแต่ดูเหมือนว่าอควาแมนนั้นจะไม่สนใจสิ่งที่บรูซเวนพูดมาเลยนะครับขอให้โชคดีแล้วกันนะแบทแมนลาก่อนอควาแมนนั้นได้ปิดจอสื่อสารใส่หน้าของแบทแมนในทันทีแต่ดูเหมือนว่าในคราวนี้นั้นเขาจะมีบางอย่างที่เขาครุ่นคิดในใจอยู่หรือว่าอควาแมนนั้นจะควรเดินทางมาช่วยแบทแมนดีล่ะเหตุการณ์นั้นตัดไปที่สมรภูมิบ้างครับผมในตอนนี้คลาร์กนั้นได้เข้ามาคุยกับไดอาน่าคลาร์กทำไมกันล่ะทำไมเธอถึงสนับสนุนการโจมตีเทมิสคีร่าครั้งนี้ไม่ไดอาน่าเธอเข้าใจผิดแล้วนี่ไม่ใช่การโจมตีเทมิสคีร่าไม่งั้นเหรอแกดูนี่สินี่คือการโจมตีชัดๆโพไซดอนมาข่มขู่เราชัดๆฟังนะไดอาน่าถ้าเหล่าพระเจ้านั้นแคร์ถึงชีวิตมนุษย์บริสุทธิ์จริงพวกเขาจะยอมถอนทัพไปไม่คลาร์กนายไม่สนใจฉันเลยแล้วถ้าเหล่าพระเจ้าปฏิเสธที่จะถอนกำลังของอเมซอนไปล่ะพวกนายจะฆ่าเขาทั้งหมดเลยงั้นเหรอคลาร์กนายกำลังเล่นเกมที่มีชีวิตของคนบริสุทธิ์นับพันเดิมพันอยู่นะไม่ไดอาน่ามันคือการเดิมพันชีวิตของแม่ของเธอยังไงล่ะและในตอนที่ซูเปอร์แมนนั้นเล่นเรื่องของแม่ของไดอาน่านะครับผมเธอก็โมโหมากๆและเข้าจู่โจมซูเปอร์แมนในทันทีในตอนนี้เหล่ากองทัพของเทมิสคีร่านั้นได้โจมตีกลับแล้วและอพอลโลนั้นก็ได้ยิงลูกศรใส่โพไซดอนในทันทีแต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับผมในตอนที่โพไซดอนนั้นถูกลูกศรยิงเข้าด้วยเหตุนี้เองโพไซดอนนั้นเลยไม่มีสมาธิกับการควบคุมพลังของเขาในตอนนี้น้ำทะเลมหาศาลมากมายที่ก่อตัวขึ้นเป็นคลื่นนั้นได้ไหลถาโถมลงมาใส่เกาะเทมิสคีร่าแล้วไม่มันจะไม่มีแบบนี้อีกแล้วในตอนที่คลื่นนั้นกำลังจะถาโถมมาใส่เมืองนี้เองนะครับผมจู่ๆน้ำทะเลก็หยุดลงในตอนนี้ความช่วยเหลือของทีมแบทแมนได้มาถึงแล้วอควาแมนและเมล่าภรรยาของเขานั้นได้เดินทางมาช่วยแล้วเหตุการณ์นั้นได้ตัดไปที่ฝั่งของแอริสเทพแห่งสงครามบ้างในตอนนี้เขาได้เดินทางมาในที่บางที่เพื่อพบกับใครบางคนดูเหมือนว่าแอริสนั้นกำลังทำสัญญากับใครบางคนอยู่ในตอนนี้โลกนั้นได้ตกอยู่ในภาวะความวุ่นวายแล้วยุคสมัยของซูเปอร์แมนนั้นกำลังจะจบลงหลังจากที่เทพโรมันเข้ามาแทรกแซงแล้วก็ ซูเปอร์แมนนั้นจะอยู่ได้อีกไม่นานหรอกข้าไม่สนใจหรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแอริสเมื่อไหร่เจ้าจะนำสิ่งที่เราตกลงกันไว้มาให้ข้ารางวัลของข้ายังไงล่ะเมื่อไหร่ข้าจะได้รางวัลของข้าในอีกไม่นานนี้หรอกพวกเราจะได้ในสิ่งที่พวกเราต้องการเจ้าจะได้สิ่งที่เจ้าต้องการแน่นอนเทพแห่งสงครามเอ๋ยแต่เจ้าจงไปนำตัวชาวคริปโตเนียนคนนั้นมาให้ข้านำตัวมันมาแบบมีชีวิตด้วยและเจ้าจะทำอะไรกับโลกก็เชิญเลยด้วยความยินดีเลยข้ายินดีที่จะนำชาวคริปโตเนียนมาให้ท่านอยู่แล้วแต่ดูเหมือนว่าในตอนที่แอริสนั้นกำลังคุยกับใครบางคนอยู่นี่เองนะครับดูเหมือนว่าเล็กลูเทอร์กับแบทแมนนั้นจะได้แอบฟังการสนทนาของเขาอยู่แต่แม้ว่าแบทแมนกับเล็กนั้นจะรู้แล้วนะครับว่าแอริสนั้นเล่นไม่ซื่อไอตัวนี้มันเล่นเป็นนกสองหัวแน่นอนฉันคิดว่าจุดประสงค์ของมันก็คือสงครามสินะแรงกระตุ้นของแอริสคงจะเป็นสงครามมันต้องการให้เกิดสงครามขึ้นเล็กกับแบทแมนนั้นได้พยายามวิเคราะห์กันถึงสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแอริสนั้นกำลังทำอะไรอยู่กันแน่แต่ดูเหมือนว่าแม้ว่าแบทแมนนั้นจะใส่เครื่องติดตามใส่แอริสไปแล้วแต่ดูเหมือนว่าเครื่องติดตามนั้นก็ไม่สามารถระบุตำแหน่งของแอริสได้ตำแหน่งของแอริสนั้นไม่ได้อยู่ในจักรวาลนี้แบทแมนนั้นไม่สามารถหาตำแหน่งของแอริสให้เจอในเวลานี้เองเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาในสมรภูมิรบภายนอกในตอนนี้อควาแมนและเมล่านั้นได้เข้ามาช่วยไดอาน่าไว้แล้วซูเปอร์แมนนี่คือสิ่งที่นายทำเหรอบอกฉันทีเถอะว่านายไม่ได้นำโพไซดอนเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยข้าเป็นเทพแห่งท้องทะเลนะไม่มีใครพาข้ามาเกี่ยวกับเรื่องใดๆทั้งนั้นนี่เป็นเรื่องของข้าจงกลับไปในอาณาจักรของเจ้าซะชาวแอตแลนติสเอ๋ยข้าไม่ได้ต้องการจะสู้กับเจ้านี่ไม่ใช่การต่อสู้ของเจ้าไม่โพไซดอนข้าไม่อาจยอมให้พลังของเจ้านั้นทำลายธรรมชาติและสมดุลไปได้อควาแมนนั้นได้พยายามจะต่อล้อต่อเถียงกับโพไซดอนแต่ว่าในตอนนั้นเองนะครับไดอาน่าก็ทนไม่ไหวแล้วโพไซดอนได้โปรดหยุดเถอะไอการโชว์พลังของท่านเนี่ยมันข่มขู่ประชาชนของฉันท่านไม่ควรจะทำแบบนี้เลยหุบปากไปซะหลานข้าโพไซดอนนั้นไม่สนใจอีกต่อไปแล้วโพไซดอนนั้นเข้าจู่โจมไดอาน่าในทันทีในตอนนี้การต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอควาแมนนั้นได้เข้าไปจัดการกับโพไซดอนในเวลาเดียวกันนี้เองนะครับผมเหล่าเทพที่เหลืออยู่บนเกาะนั้นก็ต้องคิดหาวิธีกันแล้วเราจะทำยังไงดีเราต้องอพยพคนทั้งหมดนี้นั้นให้หนีคลื่นนี้ให้ได้อีกไม่นานคลื่นนี้นั้นจะมาทำลายเกาะเราแน่นอนอควาแมนนั้นคงต้านไว้ได้ไม่นานมากซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองนะครับเหตุการณ์ก็ตัดมาที่การต่อสู้เหล่าเจ้าทะเลทั้งสองคนนั้นได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดชายหนุ่มเอ๋ยเจ้าอาจจะครอบครองแอตแลนติสนะแต่เจ้าน่ะเป็นเพียงราชาแห่งแอตแลนติสเจ้าไม่สามารถสู้กับพระเจ้าได้หรอกในตอนนี้เองซูเปอร์แมนนั้นก็ได้เข้าไปช่วยวันเดอร์วูแมนที่ถูกโพไซดอนโจมตีเอาไว้ไม่ต้องห่วงนะไดอาน่าเธอไม่เป็นไรแล้วอย่ามาจับฉันนะซูเปอร์แมนอย่ามาหักหลังฉันแล้วมาช่วยฉันเลยนายนะหักหลังฉันแล้วไม่ฉันไม่ได้หักหลังเธอนะไดอาน่าถ้านายไม่ได้หักหลังแล้วก็นายกำลังถูกปั่นหัวแล้วซูเปอร์แมนเรื่องทั้งหมดนี้จะต้องจบลงและเมื่อซูเปอร์แมนนั้นได้ยินสิ่งที่ไดอาน่าพูดนะครับเขาก็เริ่มครุ่นคิดนะครับผมว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันถูกต้องจริงๆหรือเปล่าตัดกลับมาที่การต่อสู้นะครับผมในตอนนี้โพไซดอนนั้นได้อัดอควาแมนจนตกน้ำไป ในตอนนี้เขาได้เข้าต่อสู้กับเมล่าอยู่ แต่ทว่าในตอนที่ต่อสู้กับเมล่าอยู่ดีๆนี่เองนะครับ จู่ๆโพไซดอนนั้นก็ถูกลากลงไปในท้องทะเล อควาแมนนั้นได้ลากโพไซดอนลงมาต่อสู้กันในน้ำ แกต้องการอะไรที่มันสูสีใช่ไหมล่ะโพไซดอน ทีนี้มันสูสีหรือยังล่ะ ในน้ำนั้นดูเหมือนว่าอควาแมนจะเป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับผม อควาแมนนั้นมีเพื่อนพ้องเป็นสัตว์ทะเล ดูเหมือนว่าเหล่าสัตว์น้ำนั้นจะพากันช่วยอควาแมนกันยกใหญ่เลย เรื่องเล่าตำนานนะอาจจะบอกว่าท่านเป็นเทพแห่งท้องทะเล เป็นผู้ปกครองทะเลทั้ง7นะโพไซดอน แต่สำหรับฉันแล้วก็ท่านก็เป็นเพียงตะลุงที่เป็นอาหารให้ปลาของฉันเท่านั้น และในตอนนี้เองฉลามตัวใหญ่นั้นก็ได้เข้ามากินโพไซดอนเข้าไป ซึ่งหลังจากที่อควาแมนนั้นจัดการโพไซดอนเสร็จนี่เองนะครับผมอควาแมนนั้นก็ได้เข้ามาดูอาการของเมล่า เมล่าเธอเป็นอะไรไหม ไม่อควาแมนอาเธอร์เข้าใจไหม มันแข็งแรงเกินไป อาเธอร์มันแข็งแกร่งเกินไป ฉันไม่สามารถต้านมันได้อีกต่อไปแล้ว ดูเหมือนว่าในตอนนี้สัตว์เลี้ยงของโพไซดอน เหล่าม้าน้ำฮิปโปแคมปี้นั้นจะพากันถาโถมเข้ามานะครับผม เมล่านั้นไม่สามารถต้านทานพลังของมันได้อีกแล้ว และในตอนนี้เองแม้ว่าอควาแมนนั้นจะสามารถจัดการกับโพไซดอนได้ แต่มันก็ไม่อาจช่วยให้เทมิสคีร่านั้นรอดพ้นจากการโจมตีครั้งนี้ ในตอนนี้คลื่นยักษ์นั้นได้ถาโถมเข้ามาใส่เทมิสคีร่าแล้ว เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปติดตามกันได้ในตอนหน้านะครับผมในตอนนี้หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลย ในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา ขอลาไปก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน